สวัสดีค่ะ สวัสดียุทธใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในนี้มีใครเปิดไมค์ได้ไหมอะ
เปิดแม่แม่บอกภาค
ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เบอร์ไหนเบอร์สองเหรอคะ
อะไรนะครับพี่
อันนี้เบอร์สองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อายุ27ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
แล้วพี่นะครับอายุเท่าไหร่
อายุ20ค่ะ
อายุ20
<laughs> เท่าไหร่นะ
อายุ20เหรอ
ใช่ มา
ขอของหน่อย
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ยังไม่ทันได้ยิงเลย ไม่ต้องรีบก็ได้นะ คุณพี่ ฟาร์มของก่อนแล้วค่อยไปชุบก็ได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ เก็บเงินไว้
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอครับ
ชื่ออะไรนะ
จอครับ
จอ
แล้วพี่ครับชื่ออะไร
ชื่อนายค่ะ ชื่อตามเกมเลย
อืม แต่พี่เป็นคนไทยนะครับ
อะไรนะคะ
แต่พี่เป็นคนไทยเหรอ
ใช่ค่ะ คนไทย
แต่เราเป็นคนมอญนะครับ
คนมอญเหรอ ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คนมอญ รู้จักไหมครับมอญ
เออเหมือน ยังไงอะเหมือนคนชนเผ่าปะ ใช่ไหม เฮ้ยเสียงหายแป๊บนึงนะ โอเค กลับมาแล้ว อยู่ในนี้มีใครพูดได้บ้างไหมคะ หมายถึงเปิดไมค์ได้นะ
อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
ทำงานอะไร
<laughs> อยากเล่น
อะไร อยู่ในประเทศไทยเหรอ
เอาชื่อจังหวัดไหม หรือจะไม่รู้จัก
ไอ้เราอยู่ประเทศไทยเหมือนกัน
อ๋อโอเค
แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดอุดรค่ะ
โอ้ อุดรนู่นเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้กำลัง
ตามมา
stream อยู่นะ ฝากไปกดติดตามหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้กำลัง stream อยู่ค่ะ ฝากไปกดติดตามหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
แต่แป๊บหนึ่งนะ อืม แต่เราจะพิมพ์ชื่อช่องเข้าไปในข้อความนะ แต่แป๊บหนึ่ง
พี่ทำงานอะไรพี่
ใช่ กำลังไลฟ์อยู่
ทำงานอยู่
ใช่
ทำงานอยู่เคยเล่นเกมด้วยไอ้ได้ด้วยเหรอครับ
เคส ใช่แล้ว
โอ้ เอางานดีนะ งานอะไรครับพี่
อืม ก็เพิ่งครั้งแรก
อืม
โอเค พี่จีนี่ไม่ออกเลย หลับหรือเปล่า หลับคาไลฟ์หรือเปล่า
นายไม่ชวนแฟนมาเล่นด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าทำไมไม่ชวนแฟนมาเล่นด้วยล่ะครับ
อ๋อ เขาหลับแล้ว
เลิกแล้ว
เขาทำอย่างอื่นอยู่
ก็ทำอย่างอื่นอยู่ แล้วก็ทำอะไรล่ะครับทำอย่างอื่นอยู่
แต่ก็มาเล่นด้วยกันแล้วค่ะ กำลังชวนอยู่
กำลังชนอยู่
ใช่
ได้ ได้ครับ แต่เล่นไม่เก่งนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่มีคนเหรอคะ
อืมว่างั้นแหละไม่มีคนเลย
คาถาน้ำระเบิดมังกรวารี
ไม่เห็นสักคนเลย
พิมพ์ชื่อช่องเข้าไปให้หน่อยสิ
ของอยู่นี่
เขาจะติดตาม
แล้วพี่ทำงานกะกลางคืนนะครับ
อะไรนะคะ
เอาแล้วพี่ทำงานกะกลางคืนนะครับ
เปล่าค่ะ ทำงานตอนกลางวัน ช่วงดึกก็มาไลฟ์
ทำงานช่วงกลางวัน
ใช่
ยังไม่เลิกงานเหรอครับ หรือว่าเพิ่งเข้า
ก็พรุ่งนี้หยุดอะ ก็เลยมีเวลาว่างมาไลฟ์
อ๋อ ครับครับตรงนี้หยุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยูที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เอาดูยังไงอะ เออ ขอบคุณครับ
ไปตรงนั้น
ข้างหลังเรา น่าจะอยู่ข้างบนนะ อืม อ้อย หลังหลังหลัง เดี๋ยวนะ
อืม
อุ้ย โอ้โห
ไปไม่ทันนะตาย
อุ้ยไม่น่าจะรอด สวัสดีค่ะ คุณ
Dominating.
ช่วยด้วย คาถาน้ำระเบิดมังกรวารี ช่วยด้วย
สู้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  เหลืออีกแค่9 คนเอง
นั่นนะมีคนข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามีคนอยู่ข้างหน้าข้างหน้านั่น
อุ้ย
ไอพี่เบอร์อะไรล่ะครับ
อันนี้เหรอ อ๋อ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ
Team Wipeout.
เขาชนะแหละไม่ใช่เรา สวัสดีค่ะยูดี้เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ มีใครบ้าง